สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องแม่มอนชาแนลแนวทางเลขเด็ดอีกแล้วนะคะ พบกันวันนี้ค่ะวันที่ 10 เมษายน 2564 นะคะ สำหรับท่านผู้ชม ที่ไม่ได้เดินทางกลับบ้านหรือว่า เดินทางกลับบ้านไปแล้วถึงบ้านแล้วหรือว่าอยู่ในขณะเดินทาง ก็มารับชมแนวทางกับช่องแม่มอนชาแนลไปพลางๆก่อนนะคะ สำหรับวันนี้แม่มอนก็จะมีแนวทางเลขเด็ดประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 มาฝากมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางค่ะ สำหรับข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พบกับแนวทางแรกเลยนะคะ ซื้อหวยยังโยม มาแนวใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่ ออกชุดแรกมาแล้วเป็นชุด3ตัวและ2ตัว และก็มีชุดเน้นอีกชุดหนึ่งตามที่แม่มอนเสนอไปแล้วนะคะ มาแนวใหม่ค่ะ ชุดเต็มล่างนะคะ 16 เดือน 4 64 40 20 80 49 60 และ 42 นะคะ กันที่ 51 ค่ะ มาต่ออีกเม็ดเดียวตัวฟัน 8 นะคะ ล่างค่ะ ชุด 2 ตัวล่างนะคะ 80 ค่ะ เจ้าของผลงาน 538 นะคะท่านผู้ชม มาดูที่ว่างวดนี้จะมาหรือเปล่านะคะ เรามาลุ้นกันค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะคะท่านผู้ชม ออกมา 2 ชุด ซึ่งมีชุดปลอมที่เป็นของเก่าตั้งแต่งวดวันที่ 16 เดือน 2 64 ซึ่งก็คือชุด 13 14 23 24 53 54 63 และ 64 นะคะ มาชุดนี้ค่ะออกมาใหม่ซึ่งเป็นของงวดปัจจุบันนะคะ 16 เดือน 4 64 ตัวเลขก็คือ 46 47 56 57 86 87 96 และ 97 นะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางงวดใหม่ค่ะของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม งวดเก่าที่ผ่านมาก็ยังหลุดอยู่นะคะ เราก็มาลุ้นกันที่งวดใหม่นะคะท่านผู้ชมว่าจะมาหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของเจ๊น้อยนะคะท่านผู้ชม 3 ตัวค่ะ 471 นะคะ วิ่งรูดที่ 0 และ 1 ค่ะ 2 ตัวนะคะ 06 08 71 และ 91 นะคะท่านผู้ชม มาตามต่อกันที่ตัวเลขมหาเฮงนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาวันที่ 1 เดือน 4 64 ชุดนี้ก็เข้านะคะ แต่แม่มอนไม่ได้นำแนวทางชุดเก่ามาให้ดูค่ะ เข้าที่ล่างนะคะท่านผู้ชม งวดใหม่ค่ะ 16 เดือน 4 64 มาแล้วนะคะ เลขมหาเฮงให้ 2 ชุดนะคะท่านผู้ชม 84 และ 38 นะคะ ก็ตามสูตรตามสไตล์ของตัวเลขมหาเฮงนะคะ ให้มาน้อยชุดแต่ก็เข้าบ่อยค่ะ ก็ท่านผู้ชมสนใจชอบถูกใจก็ตามนะคะ มาต่อกันที่แนวทางคนโคราชรักไก่ชนนะคะ 16 เดือน 4 64 10 หน่วยบนชนหน่วยบนชน 6 และ 8 นะคะ ชน 2 ตัว ถ้าตัวชนมานะคะ 16 26 36 46 18 28 38 และ 48 นะคะ ถ้าตัวชนไม่มาจับคู่ต่างนะคะท่านผู้ชมก็คือ 54 และ 74 ค่ะ สูตรจะเดินต่อไหมรอลุ้นกันนะครับ แนวทางครับ รู้สึกมีความหวังนะคะ ขอบคุณอาจารย์คนโคราชรักไก่ชนค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดละเด่นนะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 16 เดือน 4 64 386 396 2 ตัวนะคะ 86 96 84 และ 94 ค่ะ มาตามต่อกันที่ชุดสูตรหวยมืออาชีพนะคะ สูตรหวยรัฐบาลค่ะ สรุปบนเด่นที่ 8 และ 2 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 982 598 891 082 2 ตัวบนล่างเด่นที่ 6 และ 4 นะคะ 04 41 60 61 และ 86 นะคะท่านผู้ชม เด่นที่ชุด 3 ตัวนะคะ เด่นที่ 982 และ 082 นะคะ 2 ตัวค่ะ เด่นที่ 04 41 และ 61 นะคะ ซึ่งเป็นขอให้ทุกคนโชคดีของหลวงสกลเทพพิทักษ์นะคะท่านผู้ชม 16 เดือน 4 64 ขอบคุณแนวทางหลวงสกลเทพพิทักษ์ค่ะ มาต่อกันที่แนวทางเดินหน้าลุยหวยไทยจ้างวดนี้ก็คงจะจวดคือเก่าจ้า ล่างนะคะ 40 42 49 90 92 และ 20 นะคะ ฟันที่ 4 และ 9 เด้อ 16 เดือน 4 2564 ของแอดฟ้าใสนะคะท่านผู้ชม ชอบก็จวดจ้าดเลยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดลี่นะคะ 16 เมษายน 64 ค่ะ 26 63 และ 03 นะคะ ตามสูตรตามสไตล์ของแอดลี่ก็จะให้มาน้อยชุดนะคะท่านผู้ชม แต่ก็เข้าบ่อยเหมือนกันค่ะ มาต่อที่แนวทางของอาจารย์ก้าวนะคะท่านผู้ชม สูตรทดลองรวยนะคะ 16 เมษายน 64 3 ตัวบนนะคะ 113 116 153 156 313 316 353 และ 356 นะคะ เน้นที่ 116 153 และ 316 นะคะ 3 ตัวบน มาที่ 2 ตัวบนค่ะ 13 16 53 และ 56 นะคะท่านผู้ชม ตัว 2 ตัวบนเน้นที่ 16 และ 56 นะคะ ส่วนตัวสีแดงๆที่ให้เน้นมากๆก็คือ 116 และ 316 นะคะ ตามสูตรตามสไตล์ของอาจารย์ก้าวค่ะ อาจารย์ก้าวให้ตัวเด่นมาเข้ามาทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ค่ะให้มาที่ 6 และก็ 6 นะคะ 2 ตัวเด่นค่ะ ล่างนะคะ 66 62 และ 63 นะคะ เนื่องจากตัวเด่นเป็น 6 และก็ 6 ทั้ง 2 ตัวนะคะท่านผู้ชม มาตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์สุมาอี้นะคะท่านผู้ชม หวยรัฐบาล 16 เมษายน 64 นะคะ บนค่ะวิ่งที่ 0 รองที่ 2 นะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 20 24 26 เน้นนะคะ ชุดรองค่ะ 70 74 76 80 84 และ 86 นะคะ 3 ตัวบนค่ะ 620 624 626 870 874 และ 876 นะคะท่านผู้ชม ชุดวินค่ะ 2 0 4 6 7 และ 8 นะคะ มาปิดท้ายกันที่ชุดของแอดฝนและแอดหนุ่มนะคะ ที่ให้ตัวเลขเด่นมาค่ะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ 859 895 589 598 985 และ 958 นั่นเองค่ะ รวยรวยรวยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกข้อมูลแนวทางของอาจารย์ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ ขอให้พี่แม่พี่น้องเฮาโชคดีมั่นๆ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ